สวัสดีค่ะ พี่น้องปองโกและพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาพ้อกับครัวบ้านๆสไตล์หมูบินเนาะค่ะ มื้อนี้หมูบินสิมาเฮ็ด ปลานิลทอดแล้วก็ พริกน้ำปลาเนาะค่ะ หรือเพิ่นบอกว่า ข้าวปลาแกะเนาะค่ะ หมูบิวก็เพิ่งเฮ็ดครั้งแรก เราไปชมวิธีเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะล้างเมือก ปลาออกให้เยอะที่สุดเราจะใช้น้ำเปล่าแล้วก็เกลือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของ ปลานะคะล้างให้ สะอาดเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม ค่ะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิวชาแนลแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่างๆสาระดีๆเนาะค่ะ จากช่องหมูบิวชาแนล อันนี้หมูบิวก็ล้างไปล้างมาล้างมาล้างไปเนาะค่ะ ล้างไปเลย เลือดนี่เราก็จะเอาออกให้มันหมดเด้อค่ะ เพื่อจะเวลาเราไปทอดมันจะบ่ได้เป็นสีดำค่ะ เพราะว่าเลือดเวลาเราทอดมันเป็นสีดำ เราก็ไปตั้งน้ำมันเนาะค่ะ ให้กระทะเดือดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้กระทะน้ำมันร้อนนะคะ เราบ่ต้องเร่งไฟให้มันร้อนเด้อค่ะ เราเอาไฟปานกลาง แล้วก็ให้เพิ่นเดือดให้เพิ่นร้อนเอง ปลานิลจะได้บ่ติดกระทะเนาะค่ะ อันนี้เราจะเริ่มทอดปลานิลเนาะค่ะ วัตถุดิบเราบ่มีหยังหลายค่ะ ปลานิล ก็แค่หมักเกลือซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือขั้นทอขั้นตอนเนาะค่ะ อันนี้คือ เราทอดแล้วเนาะค่ะ เห็นบ่คะสีจะสวยค่ะพี่น้อง ถ้ากระทะความร้อนได้ที่สีปลานิลจะสวย เฮ็ดง่ายๆค่ะ ข้าวปลาแกะเนาะค่ะ ปลานิลทอดง่ายๆบ้านเรานี่แหละค่ะ บ่ต้องใช้พิธีรีตองอะไรมากมายเนาะพี่น้องค่ะ เราก็จะปล่อยให้เพิ่นสุกเนาะค่ะ พอเพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็สิเป็นสีเหลืองเนาะค่ะ นี่คือสุก แล้วเนาะค่ะ จักหน่อยเราก็สิตักขึ้น บัดนี้เรามาทำพริกน้ำปลาค่ะพี่น้อง ขั้นดับแรกเราก็หั่นพริกเนาะค่ะ หั่นพริก หั่นกระเทียม หั่นหอมแดงเนาะค่ะ ก็จะมีมะนาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือหน้าตาค่ะ อันดับแรกเราใส่บีบมะนาวลงไปเลยพี่น้อง บีบหลายแซ่บหลายค่ะมะนาว มักเปรี้ยวก็ใส่มะนาวหลาย มักเค็มก็ใส่น้ำปลาหลายค่ะพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ signature ของเราคือผงนัวค่ะ กินวันนี้นัวถึงวันหน้านะคะ สโลแกนเนาะค่ะ กินสามคำสวดอภิธรรมสามคืนพี่น้องค่ะ หยอกหยอกหยอกค่ะ อันนี้คือผงชูรสค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลา แล้วก็คนคนคนแล้วก็ซิมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะหมูบิวก็ลาไปก่อน ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิวชาแนลเนาะค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่างๆ สาระดีๆ ความรู้ดีๆเนาะค่ะ นี่ค่ะหน้าตามากินกับหมูบิวเลยค่ะพี่น้องค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆฮ้อนๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะพี่น้อง รักๆเลิฟๆค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า